เดินกับแม่มันเดินกับ
อ่ะเร็วเร็ว
อันไหนฝึกไว้ฝึกไว้
มันอ้วนใช่ไหม
เออ
เดินลูกเดิน
ซ้อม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  เออ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ เออ เออ
เฮ้ยทำไมมันห่างกว่าเดิมห่างกว่าเดิม
อีกอีกอีก เออ อีกลูกอีกอีกรอบนึง อีกรอบนึงออสการ์ อีกรอบนึงเร็ว ออสการ์อีกรอบนึง เออ เอาเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เดินเดินเดิน
เดินเดินลูกเดินเดิน
<laughs> เอาเดิน เออ เดิน
เออสอนแมวเดินอยู่
<laughs> ฝึกให้แมวออกกำลังกาย
เออ